ชีสอันนาอันดา
เรารอรถไฟไปก่อนนะคะเด็กๆ <laughs> แก๊งเด็กแว้นนะคะ เด็กแว้นตุ๊กตานะคะทุกคน อันดาชนมามาแล้ว <laughs> บ๊ายบายค่ะ
นี่ผม
ค่ะ นะคะรถไฟก็เริ่มตกแต่งด้วย ธีมคริสต์มาสแล้วนะคะ อีคิวขึ้นไปแล้วนะคะทุกคน อันดานะบ๊ายบายหน่อยค่ะ
แซนดี้ เย้ เมื่อไหร่รถไฟจะมา
อันดานะเกาะดีๆนะคะรถไฟจะซิ่งแล้วนะคะ
เขาเรา มีระบายสีด้วย
ตอนนี้มันเป็นธีมคริสต์มาสนะคะก็จะมี ซานตาคลอส
ไหน กำลังจะออกตัว
นี่รถไฟกำลังจะไปแล้วนะคะทุกคน อีคิว อีคิวบ๊ายบายนะครับ อีคิวนั่งอยู่ขบวนข้างหน้านะคะ ส่วนมาม่าก็นั่งเป็นเพื่อนอันนาอันดานะคะ เกาะได้แน่นะคะเด็กๆ ของเราอันนี้เป็นขบวนรถไฟพี่บ๊อบนะคะ รถไฟบ๊อบค่ะ
ผู้ฟังชาวบอง
ผ่านตู้กาชาปองด้วยนะคะทุกคน
ร้านอาหารต่าง
ร้านอาหารต่างๆค่ะ วันนี้เป็นดารา น
ร้านอาหารด้วย
ใช่ เด็กๆหิวไหมคะ
ไม่
ไม่หิวนะคะกินกันมาเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ ด้านล่างก็จะมีการเต้นลีลาด้วยนะคะทุกคน
การเต้นลีลา
ดาดาอยากลุกไปเต้นด้วยไหมคะ
ไม่อยาก
อันดานาอยากลงไปโชว์สเต็ปไหมคะ ขายแกงชะปองอยู่นะคะ เด็กๆอยากมาขี่สัตว์ไหมคะเนี่ยอยาก โอ้ยตรงนี้ก็มีเครื่องเล่นนะคะนี่ คน ใช่มีขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยนะคะนี่ นะคะรถไฟแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆนะคะ
รถไฟตู้ที่
ไหนคะอ๋อตู้คีบเป็นรถไฟเหรอคะ อันนี้ตรงมอเตอร์ไซค์นะคะนี่อีคิวเห็นแล้วอีคิวอยากลงไปซิ่งเลยนะคะ อ๋ออันนี้เขาจะย้อนกลับทางเดิมที่เรามาเมื่อตะกี้นะคะทุกคน
น้องอยากขี่ตัวไหน
นะคะถึงแล้วนะคะ ทุกคน เด็กๆนั่งไปก็จะหลับนะเคิมนะคะทุกคน
อยากขี่สัตว์
อยากขี่สัตว์ ไปค่ะไปค่ะ
ไปขี่สัตว์เหรอ ไปขี่สัตว์
ไป อีคิวรถอีคิวอยู่ไหนครับอีคิวไปขับรถอีคิวรถรถอยู่ไหนครับ
เกมมานี่เกมมา เอาเอาให้คิว
อีคิวงงนะครับรถหายไปไหนวะ นี่นะคะรถประจำตำแหน่งแล้วก็คนเข็นคนเข็นประจำตำแหน่งนะคะ
แม่แม่คะ ของชูเป็นเบอร์ยี่สิบสองตรงนั้นอันนี้ของของชูสามสามของชูเป็นยี่สิบสองแล้วเราจะไปขี่สัตว์ค่ะ
อันนี้นะลูกถูกแล้วค่ะ
ไปขี่สัตว์กัน
นี่นะคะ คนขับไม่ท้อคนเข็นก็ไม่เหนื่อยเหมือนกันนะคะ โอ้ซิ่งมากนะคะ
กูเห็นแล้วกูแดง
นี่นะคะเด็กๆขึ้นรถไฟเสร็จนะคะ ก็จะมาขี่สัตว์ต่อนะคะ อันนี้ตัวอะไรอะลูก กบเหรอคะสีฟ้าฟ้า นี่นะคะอันนี้รถไฟที่เราผ่านเมื่อตะกี้นี้นะคะ ต้องรอรถไฟไปก่อนนะคะเด็กๆ นี่ อาดาจะเป็นโพนี่สีส้มนะคะ ประจำตำแหน่งกันแล้วนะคะ ตัวสีฟ้ามันคืออะไรตัวอะไรอะป๊าป๊า ไม่รู้จักกบหรือเปล่า อันนี้ Little Pony นะคะแล้วก็ ของอันนาจะเป็นคิตตี้นะคะทุกคน
มีหางด้วย
นี่มีหางเลยนะคะ ไป ไป ไปอันนาบิดไปเลยค่ะ อันนามาทางนี้ลูก
ป้าขามันไป
นี่นะคะไปสามคันนะคะ นี่อันนาไปแล้วนะคะ <laughs> ซิ่งมากนะคะ อีคิวสนุกมากเลยนะคะ นี่อันดาก็มา อันนาหายไปไหนแล้วนะคะทุกคนออกมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ แก๊งเด็กแว้นนะคะ เด็กแว้นตุ๊กตานะคะทุกคน อันดาชนมามาแล้ว บ๊ายบายค่ะ
นี่ ตามป๊าป๊าไป
ตามป๊าป๊าไปนะ คิว อันนานี่ซิ่งมากนะ รถแรงนะคะอัน อันนาแรงมากเลย นี่นะคะ อ๋อมีเพลงด้วยนะคะมาม่าเพิ่งได้ยินเสียงเพลง ของป๊าป๊าแบตหมดแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ <laughs> อีคิวครับแบตหมดแล้วครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
สนุกไหมครับ
สนุกไหมครับ
ฉันอยู่ ของอันนายังซิ่งอยู่เลยนะคะ อะไรนะคะ ถ้าแบตหมดก็จะหยุดนะคะ คนนี้ไหวไหมคะเนี่ย
ไหวไหมครับ
ไหวไหมครับ
ไหว
ไหว นี่นะคะ นี่นะคะ ถ้าแบตหมดเราจะต้องลากมาคืนนะคะ นี่นะคะของของอันนายังไม่หมดใช่ไหมคะ นี่
ได้
นี่นะคะ อันนานะบ๊ายบายเลยค่ะ ปลาอะ ปลาเยอะเหมือนกันนะคะทุกคน
ไม่เห็นปลาเลย
นี่ค่ะลูก เห็นไหมคะ เห็นปลายังคะ
น้ำยีราฟกินน้ำ
ขา ยีราฟมากินน้ำ อ๋อ นั่นไงคะทุกคน มียีราฟกินน้ำด้วยนะคะ
สายเลี้ยงของเขา
อีคิวยีราฟกินปลาป่ะครับ กินไหมครับ ไม่กินนะคะ
แล้วปลามันไม่กลัวเหรอน่ะ
ปลาไม่กลัวยีราฟนะ
ยีราฟกินปลา
ยีราฟไม่กินปลาลูก ยีราฟก็กินพวกผักลูก
แล้วเขามากินน้ำที่
แต่เขาหิวน้ำอะค่ะ กินได้ไหมอะหิวน้ำกินน้ำได้ไหมคะ
น้ำอันนี้กินไม่ได้
อันนี้กินไม่ได้หรอกค่ะ
มันสามารถตาย
มันสำหรับสัตว์ใช่งั้นยีราฟไม่ใช่สัตว์นะคะลูก สัตว์นะคะ กินได้ใช่ไหมลูก
แต่ว่าเขากินไม่ได้เพราะเขาไม่ใช่สัตว์นะ
แล้วเขาเป็นตัวอะไรคะ
เขาเป็นคน
เขาเป็นคนยีราฟกลายเป็นคนไปแล้วนะคะทุกคน
เราเป็นสัตว์เขา
<laughs> อีคิวเล่นน้ำแล้วนะคะ อีคิวจะโดดลงน้ำแล้วนะคะทุกคน
นิ้วมาแล้ว
แต่ที่นี่ไม่ไม่มีปลาตัวใหญ่นะคะ มี ตัวประมาณนี้ใช่ นี่ปลาคาร์ฟเหรอคะ
มันตัว
ไม่ใช่หรอกอีคิวบอกไม่ใช่หรอก
ใช่โลกปลาคาร์ฟลูก
มาแล้ว ฝากกดไลค์กดแช กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย Ikkyu บ๊ายบายหน่อยครับ